อาการเบื้องต้นคนที่เป็นโรคไตในอนาคตมีอาการอะไรบ้างที่เราจะสังเกตในชีวิตประจำวันเราได้ง่ายๆ อย่างแรกเลยฉี่เป็นฟอง การที่เราฉี่เป็นฟองเนี่ยฟองที่ออกมาเขาเรียกว่าเป็นโปรตีนที่มันรั่วไตของเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกรองของเสียสมดุลแร่ธาตุแล้วก็กักเก็บโปรตีนให้กลับมาในร่างกายเรา แต่สังเกตนะว่าถ้าใครชอบอั้นฉี่ตอนเช้าๆลองสังเกตตัวเองดูว่าไปฉี่ปัสสาวะจะเป็นฟองมากกว่าปกติฟองนั่นแหละครับคือฟองที่มันรั่วจากโปรตีนทำให้กระเพาะปัสสาวะมันเต็มแล้วเกิดการทำงานของไตนะที่ทำให้โปรตีนมันรั่วมากกว่าเดิมแปลว่าเมื่อไหร่ที่เราปัสสาวะตอนกลางวันตอนเที่ยงตอนเย็นแล้วฉี่ออกมาเป็นฟองแล้วฟองมันค้างอยู่ในชักโครกเรานานๆอันนั้นเขาเรียกว่าโปรตีนรั่วแต่ถ้าฟองแป๊บเดียวแล้วมันหายไปอันนี้มันเกิดจากการที่ปัสสาวะเรามันตกกระทบตัวน้ำในชักโครกมันก็เลยเกิดฟองอากาศขึ้นมาอันนี้เราไม่นับถ้าโปรตีนรั่วไปนานๆมันเหมือนเครื่องกรองน้ำที่มันพังมันก็จะกรองน้ำเสียออกมาทางน้ำดีถ้าไตมันเสียมันทำงานได้ไม่ดีมันก็จะเอายูเรียไนโตรเจนก็คือของเสียในร่างกายที่ควรจะฉี่ออกเข้ามาเลี้ยงร่างกายเราเลี้ยงสมองเราฉะนั้นคนที่เป็นไตระยะท้ายๆมันจะเอายูเรียไนโตรเจนเนี่ยดึงกลับเข้าร่างกายที่เรียกว่าค่า BUN ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าสมองอักเสบอ่อนเพลียอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงเสียการทรงตัวต่างๆเพราะอะไรของเสียมันอยู่ในเลือดแล้วเลือดมันวิ่งมาทั่วร่างกายมาที่สมองเราบางคนเนี่ยจุกคอกินอาหารไม่ลงเลยกินก็จะอ้วกออกเราต้องรีบเช็คไตเราเนี่ยให้ดีว่าเราเริ่มมีอาการเริ่มต้นที่จะไตเสื่อมหรือยังฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ฉี่เป็นฟองระหว่างวันลองคอมเมนต์มาดูหน่อย